เรามาติดตามดูประเด็นในสาระในส่วนของทุเรียนนะครับซึ่งในช่วงนี้ประเด็นหลายๆท่านก็ยังคงมีข้อสงสัยซึ่งผมอยากจะสรุปให้ฟังดังนี้ ในส่วนของทุเรียนขณะนี้นะครับในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่อำเภอแกลงทางเขาชะเมาหรือทางเขตขลุงหรือว่าในบางเขตนั้นก็เริ่มเห็นสภาวะของการออกดอกแล้ว แล้วก็บางสวนนะครับออกมากบางสวนออกเล็กน้อย เพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้เนี่ยจึงมักจะมีคำถามว่าอาจารย์ผมเอาดอกชุดนี้ไว้ดีไหมหรือผมอยากจะตีออกหรือจะตัดแต่งออกเพราะว่ามันไปตรงกับภาคใต้ เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องค่อยๆคิดพิจารณานะครับเพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้เคยเกิดขึ้นมาหลายปี หลายสวนครับลองบอกแล้วก็เล่าให้ฟังว่าแม่เกือบพลาด ความหมายก็คือจะมีผู้ตัดผู้รวบรวมหรือบุคคลใกล้ชิดเราที่อาจจะมาบอกว่าโอ้ยชุดนี้ตรงใต้ ก็ไม่ควรจะเอาไว้ตีดอกออกสุดท้ายทุเรียนชุดนี้เกือบ100 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้ผมอยากจะให้ท่านค่อยๆคิดพิจารณาให้รอบคอบสักนิดหนึ่ง เรามาฟังข้อมูลดูนะครับก่อนจะตัดสินใจ ประการแรกครับถ้าเราไล่อายุของดอกทุเรียนชุดนี้เนี่ย ขณะนี้เนี่ยเดือนกันยายนครับกันยาตุลาเขาก็จะบานเสร็จพฤศจิกาธันวามกราก็คือกุมภาพันธ์ เดือนกุมภาพันธ์เก็บเกี่ยวแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีที่ภาคใต้ก็จะอยู่ที่ราคา100 บาท ต่ำกว่าหรือสูงกว่าเราตีให้100 บาทเป็นแกนกลาง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่คิดว่าตรงภาคใต้แล้วจะไม่ได้ราคาตอบได้เลยเขาว่าไม่ใช่ ประการเหตุผลตรงนี้เป็นส่วนด้านการตลาดคือด้านราคา เรามาดูส่วนที่สองครับ บางสวนออกไม่มากนัก ครับอาจจะออกประมาณสัก 10% 20% คือ100 ต้นเนี่ยออกสัก20 ต้นบางสวน100 ต้นออกถึง50 ต้น และยิ่งออก50 ต้นนี่ยิ่งไม่น่าจะเอาออกได้เลย ทีนี้ถ้าเราไม่เอาออกเนี่ย เราควรจะทำอย่างไรในกรณีนี้ เราก็มีคำแนะนำนะครับว่า เราสามารถที่จะปรับระบบได้ทั้งสิ้นคือ ในเมื่อเราเห็นว่าทุเรียนเหล่านี้ออกดอกเราก็เก็บดอกเหล่านี้ไว้เลย และก็ไม่ต้องมีการตัดแต่งในลักษณะดอกที่อยู่ปลายช่อ หรือสวนที่ออกไม่มากนัก เพราะอะไรเพราะว่าในปริมาณดอกที่ออกมาในลักษณะแบบนี้ ถ้าเราไปตัดแต่ง จะทำให้ทุเรียนเหล่านี้ผ่านฝนมาตลอดและรูปทรงเขาก็จะเสียหาย คือจะเป็นลูกใหญ่ แถมบางครั้งอาจจะเป็นรองเท้าบูทรองเท้ายางรองเท้าอบอะไรเหล่านั้น เราก็ปล่อยเขาไป ยกเว้นกรณีต้นหรือส่วนที่มีดอกในปริมาณที่มาก เราก็เลี้ยงดอกไว้ตลอด และสิ่งที่ผมจะนำเรียนก็คือว่าถ้าในกรณีต้นที่มีมาก หรือต้นที่มีน้อยแล้วเขาเกิดการออกดอกติดตามกันเพราะว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ ฝนฟ้าอาจจะเริ่มตกมากขึ้นเล็กน้อย เพราะฉะนั้นฝนอาจจะเป็นตัวส่วนที่กระตุ้นให้เกิดการออกดอก เราค่อยไปดำเนินการ ตกแต่งภาวะ ก็คือเราอาจจะเอาดอกรุ่นพี่ออก แล้วเหลือดอกรุ่นน้องไว้ในปริมาณที่มาก ตรงนี้ก็จะทำให้ระยะเวลาเนี่ยของการเก็บเกี่ยวได้ยืดออกไปอีก ความหมายคือพูดกันง่ายๆนะครับแผนภาษาง่ายๆคือปล่อยให้ดอกเขาออกช่วยให้ดอกเขาออกไปเลย แล้วเราก็มาแต่งรุ่นพี่เพื่อให้เหลือรุ่นน้อง เพราะฉะนั้นอายุของการเก็บเกี่ยวจะยืดออกไปอีกอย่างน้อย20วันโดยประมาณ นี่คือประเด็นที่2ที่อยากจะฝากไว้ ประการที่3ส่วนของปริมาณนะครับตอบได้เลยว่า จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราจะพูดถึงในการตลาดในยุคปัจจุบันเนี่ย เขาเรียกว่ามันไร้พรมแดนแล้ว หมายความว่าอย่างไร ทุเรียนภาคใต้วันนี้ก็มาขายอยู่ที่จันทบุรี คือมาเป็นคันรถมาแกะมา ทำกระบวนการแกะเนื้อมาจำหน่ายมาขายปลีก เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าในอนาคต ถ้าเรามีทั้งพี่น้องชาวภาคใต้กับภาคตะวันออกท้ายสุดครับกล่องมันก็จะไปรวมกัน อยู่ที่ตู้ที่แหลมฉบังก็เป็นไปได้อีกเพราะในอดีตเขาก็ทำอย่างนี้ต่างคนต่างบรรจุแล้วเอามารวมขึ้นตู้ที่แหลมฉบัง ก็ยังเป็นไปได้เพราะฉะนั้นปัญหาด้านนี้คงไม่ได้เป็นปัญหาครับ แต่ปัญหามันก็จะมีอยู่ตรงจุดที่ว่า เรา เข้าใจในหลักการตรงนี้มากน้อยเพียงใด และเหตุผลอันสุดท้ายนะครับ ในช่วงของการตลาดภายในประเทศของเราณปัจจุบันนี้ กระแสการนิยมในการบริโภคหรือในการรับประทานทุเรียนก็ค่อนข้างจะมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไม่ได้เป็นปัญหาครับกับเรื่องของปริมาณที่ออก สรุปคือ ไม่เห็นด้วยกับการที่ท่านคิดจะเอาออกตามคำบอกกล่าวหรือเล่าขานมาจากผู้ที่ท่านรู้จักมักคุ้น ประเด็นที่ผมให้ท่านเป็นจุดเทคนิคนะครับคือถ้าเราไว้ดอกดกๆเนี่ย ระยะเวลาของอายุดอกกว่าจะบานแล้วเสร็จนะครับอย่างน้อย70วันแน่นอน70วันดอกหนึ่งดอก ตั้งแต่ออกมาจนถึงบานเนี่ย45วันแต่ถ้าเราเลี้ยงดอกไว้เยอะจะใช้ระยะเวลาเกือบ70วันเพราะนั้น การยืดระยะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปหลบเลี่ยงการตลาดในระยะดอกได้ พอไปถึงระยะผล นั้นถ้าเราไว้ผลมาก เราก็จะยืดไปถึง135ถึง138วันเราก็จะได้ทั้งขนาดน้ำหนักแล้วระยะเวลาก็จะยืดออกไปอันนี้เป็น สาระที่อยากจะนำเรียน มาดูปัญหาต่อมาครับ จากสภาวะฝนทิ้งช่วงที่ติดต่อกันอย่างยาวนานในหลายพื้นที่ คือบางพื้นที่เนี่ยฝนตกจริง แต่ตกมาแล้วก็มิได้ว่าจะ ได้ปริมาณน้ำที่มาก เพราะฉะนั้นปัญหาตอนนี้ สิ่งที่กำลังพบ แล้วก็หลายท่านก็ไม่น่าจะเชื่อแต่ฟังแล้วรีบเข้าไปในสวนซะไปตรวจดู พกอุปกรณ์ที่สำคัญนั่นก็คือแว่นขยาย หรือแว่นส่องพระ คือผมไม่ให้ใช้แว่นหมอดูนะครับเพราะแว่นหมอดูนั้นอาจจะดูได้ไม่ละเอียดพอ สิ่งที่เราต้องการให้ท่านดูคือตัวแก่ ตัวอ่อนและที่สำคัญคือไข่ของไร วันนี้เราพบว่าในหลายพื้นที่เกิดการระบาดของไรและไรเหล่านี้เองนะครับก็ สามารถที่จะเพิ่มปริมาณขึ้นได้อย่างรวดเร็ว เวลาที่ท่านจะไปตรวจดูไรทุเรียนเนี่ยขอให้ดูจากใบแก่ด้านในก่อน ดูจากใบแก่ที่อยู่ด้านใน แล้วก็หลังจากนั้นจึงออกมาดูใบเพสลาดหรือใบแก่ด้านนอก ตำแหน่งที่เราดูให้ครั้งแรกให้ดูที่เส้นกลางใบ ถ้าท่านพบว่าที่เส้นกลางใบของทุเรียนมีตัวแก่3ตัว3ตัวนะครับ ท่านลองส่องเข้าไปรายละเอียดท่านจะพบไข่อีกไม่ต่ำกว่า25ฟองถึง30ฟองต่อใบนั้น ลักษณะไข่ก็จะเป็นเม็ดใส นะครับเม็ดใสสีส้มสีชมสี แสดอะไรเหล่านี้เป็นต้น ย้ำว่าขณะนี้เนี่ยเริ่มมีการระบาดแล้ว เราจะต้องทำการควบคุมเพราะนั้นที่ผมจะเปิดสปอร์ตมาโอไมซูเปอร์57ก็ด้วยเหตุผลอันนี้แหละครับอยากจะฝากไว้เป็นสาระสำคัญในวันนี้ว่าท่านต้องเข้าไปตรวจ การตรวจใบแก่ที่อยู่ภายในก่อนที่เส้นกลางใบหลังจากนั้นก็มาตรวจด้านนอกเราจะพบว่ามันมีการระบาดจริงๆในขณะนี้ สำหรับในส่วนของโอไม้นั้น ก็จะเป็นส่วนที่จะกำจัดได้อย่างรวดเร็วและก็เหมาะที่จะใช้ในช่วงระยะนี้ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมียาหรืออีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวแซนไมของอลิสตานะครับซึ่งก็จะให้ผลในการควบคุมได้ ระยะยาว แล้วก็เป็นส่วนที่เราสามารถจะคุมได้ถึงตัวอ่อนและตัวแก่ส่วนปัญหาต่อมานะครับสำหรับในส่วนของทุเรียนที่เราพบการระบาดแล้วกำลังจะระบาดรุนแรงต่อไปในอีก2เดือน สาเหตุที่ผมพยากรณ์หรือคาดการณ์ตรงนี้ก็เนื่องจากเกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศนั่นก็คือการระบาดของราใบติดราสีชมพูราไฟทอปธอราซึ่งไฟทอปธอราเองนั้นที่เกิดขึ้นที่ใบ ที่ลำต้นที่กิ่งก็จะเป็นคนละกรณีกัน แต่เนื่องจากในขณะนี้นะครับสิ่งที่เราพี่น้องชาวสวนพบเห็นก็คืออาการใบเน่าดำจริงๆแล้วอาการใบเน่าดำนั้น เราก็ไม่สามารถที่จะไปสรุปได้ว่ามันเกิดจากเชื้ออะไรเพราะคนที่จะตอบได้ก็คือห้องปฏิบัติการห้องแลบที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6แต่จากประสบการณ์และการสำรวจข้อมูลการดูก็ความพฤติกรรมการแพร่ระบาดเราก็พอที่จะสรุปได้หลายประเด็นครับว่า สาเหตุส่วนใหญ่ จะเกิดจากในส่วนของเชื้อรา และเชื้อราเหล่านี้เป็นไปได้ทั้งราที่เกิดจากไฟทอปธอราพาราซิติก้าก็คือมาจากสวนที่ใกล้ยางพารา เกิดจากราใบติด เกิดจากราสีชมพู ประเด็นเหล่านี้ ส่วนกรณีที่เป็นไฟทอปธอรา ให้ดูตรงนี้ครับว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นใบที่อยู่ด้านล่างที่ต่ำและก็อยู่ใกล้พื้นดิน อันนั้นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองลักษณะของการลุกรามของเชื้อไฟทอปธอรา ที่เป็นพรามิโวลาเขาจะเข้าที่เส้นกลางใบ แล้วจะพุ่งไปตามเส้นกลางใบไปสู่เนื้อใบและก็ลุกลามจากด้านล่างขึ้นด้านบนใบที่ติดกันก็จะลามขึ้นไปด้านบน เพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้ย้ำนะครับว่าการตัดแต่งชายทรงพุ่มด้านล่างให้สูงจากพื้นดิน1 เมตรคือไม่ต้องตัดกิ่งใหญ่ก็ได้ครับตัดปลายก็ได้ นั่นเป็นวิธีที่จะช่วยได้อย่างดีทีเดียวแล้วก็การควบคุมนะครับก็จะเป็นอามิโก้เป็นฟอสเอทิลอลูมิเนียมซึ่งจะให้ผลในการควบคุมได้ดี หรือจะเป็นรวมของฟอสคอบเคของเจียไต หรือจะเป็นในส่วนของ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวในการควบคุมอย่างเช่นเมทาลักซิล แต่เมทาลักซิลต้องไปบวกกับแมนโคเซป หรือจะเอาเมทาลักซิลไปบวกกับฟอสคอบเคก็ได้ส่วนในกรณีที่ลักษณะของใบมีอาการเน่าดำแล้วก็มีอาการลุกลามอย่างรวดเร็วอันนี้ก็คือเราจะสังเกตว่า1มักจะเกิดกับสวนที่ใกล้สวนยางพารา หรือ2เกิดในพื้นที่ที่เป็นสวนผสมผสานที่ค่อนข้างจะทึบหรือ3อยู่ในพื้นที่เขา โดยเฉพาะที่มีแสงแดดน้อยมีความชื้นสูง ประเด็นตรงนี้จะลุกลามอย่างรวดเร็วในทางกลับกันครับถ้าเป็นสวนที่โล่งโปร่งอากาศถ่ายเทเราอาจจะพบการระบาดแต่อีกอาการหนึ่ง ก็คือจะระบาดไม่รุนแรงนัก นั่นเป็นประเด็นที่ผมต้องให้ท่านเข้าใจนะครับว่าทำไมเราถึงเน้นในเรื่องของการปรับโครงสร้างสวน การใช้อากาศการทำให้ใบแห้งการให้อากาศถ่ายเทการให้มีแสงแดดนั่นคือสิ่งที่เป็นต้นทุนที่ต่ำที่สุดที่ท่านจะต้องปฏิบัติ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลที่ได้มาบรรยายสาระความรู้ให้กับเรา เมื่อวันที่2ที่ผ่านมาก็ให้เหตุข้อมูลสนับสนุนตรงนี้ว่าสาเหตุที่มันเกิดการระบาดเนี่ยเพราะมันมีไนโตรเจนที่มาจากน้ำฝนเป็นตัวกระตุ้น แล้วมันก็ทำให้ไนโตรเจนตัวนี้เฝืออยู่ในปริมาณมากที่อยู่ในใบ ซึ่งอยู่ในรูปของไนเตรตซึ่งจะกลายเป็นอาหารของเชื้อรา เพราะฉะนั้น แนวทางหนึ่งที่เราต้องเข้าใจคือการควบคุมเชื้อราเนี่ย เราแค่ไปหยุดการขยายพันธุ์ของเชื้อไม่มียาตัวใดที่จะไปทำลายเชื้อให้ตายในฉับพลันแต่ไปรบกวนกระบวนการขยายพันธุ์การเจริญเติบโตการหายใจการทำงานของเชื้อราก็จะทำให้เชื้อราอ่อนแอ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะต้องดูอีกประการหนึ่งว่าทำอย่างไรจึงจะไม่ให้มีอาหารที่จะให้เชื้อราเพราะฉะนั้นวันนี้จึงแนะนำตัวซุปเปอร์ดี เดิมชื่อว่าดีไนเตรต ใช้ดีไนเตรตร่วมกับปัจจัยในการควบคุมเชื้อราแล้วท่านจะเห็นผลเลยนะครับว่าผลของการที่เราไปควบคุมจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้น สาเหตุคืออะไร การทำงานคืออะไรสาเหตุก็คือมันมีไนเตรตตกค้างมากเพราะฉะนั้นไนเตรตก็คืออาหารของเชื้อราถ้าเราทำลายไนเตรตตัวนี้ได้เชื้อราก็จะไม่มีอาหารการระบาดก็จะลดลงเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตัวดีไนเตรตหรือปัจจุบันชื่อว่าซุปเปอร์ดีที่อัตรา100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรร่วมกับปัจจัยในการควบคุมเชื้อราอันนี้เป็นรายงานข้อมูลจากต่างประเทศแล้วก็ตัวผมเองก็ได้ทำงานวิจัยในเรื่องนี้มาตลอด แล้วก็ยืนยันผลได้ว่าถ้าใบเขาเป็นในลักษณะที่เราควบคุมเป็นใบดำมันแวววาวเราก็จะไม่พบการระบาดของโรคนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใช้คู่กันได้เลยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับของบริษัทโซตัสนั่นก็คือกาบีน่า กาบีน่าเป็นสารในกลุ่มเฟนทีโอไพเลต เฟนทีโอไพเลตเนี่ยจะเป็นกลุ่มใหม่นะครับหลายท่านที่ถามผมว่าอาจารย์ยาของโซตัสออกมาแล้วหรือยังชื่อกาบีน่านะครับก็ไม่แน่ใจลองสอบถามได้ครับที่ชัยพฤกษ์ขุงที่เขาระยา ถ้าเป็นของบริษัทเจียไตก็จะเป็นในส่วนของคาวาเคียว นะครับเป็นโปรฟิโคนาโซนบวกไดฟิโคนาโซนอันนี้จะเป็นกลุ่มที่จะควบคุมทั้งราใบติดราสีชมพูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนกรณีของอาการต้นเน่า อาการต้นเน่านะครับผมย้ำว่า เป็นไฟทอปธอร่าพรามิโวรา เพราะฉะนั้นกรณีของการที่เราจะทำการควบคุมให้อยู่ได้นั้นเนื่องจากฝนตกชุกดินแฉะฟ้าปิดมันก็ยิ่งจะทวีความรุนแรงขึ้น บางครั้งเราอาจจะต้องเปิดแผลนะครับให้เป็นรูกว้างนิดนึงคือไม่ใช่ถากเปลือกนะครับเปิดแผลที่เป็นรูตรงฉ่ำน้ำเพื่อให้น้ำนั้นไหลออกเสร็จแล้วเราก็บั้งเป็นฟันปลารอบๆหลังจากนั้นเราก็ใช้สารเคมีในการควบคุมจะมีองค์ประกอบของตัวที่หนึ่งก็คือตัวอามิโก้เป็นฟอสเอทิลอลูมิเนียมเข้มข้นนะครับบวกกับฟอสคอบเคของเจียไตนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอะโทนิก แล้วก็มีสารจับใบถ้ามีมอดเราก็ใส่ คอไพลิฟอร์ดเข้าไปด้วยนะครับจะเป็นเดก้าหรือจะเป็นในส่วนของ ตัว ลอชแบน แล้วเราก็ใช้วิธี พ่นนะครับไม่ต้องทาเพราะการทาเนี่ยมันจะอันตราย เราก็ใช้วิธีผสมเข้มข้นแล้วก็ใช้ถังพ่นหรือสูบ ฉีดไปที่ตำแหน่งของแผลซึ่งเราต้องทำสัปดาห์ละ1ครั้งหรืออย่างน้อยเดือนละ3ครั้ง10วันครั้ง อันนี้คือส่วนที่รักษาที่แผล ส่วนต่อมาการ inject เข้าต้นเราจะต้อง inject รอบแผลใหญ่ ใต้ บน ตะวันออกตะวันตกคือด้านข้างทั้งสองข้างบนและก็ล่าง ตรงนี้จะเป็นวิธี inject ที่ดีที่สุด แล้วก็อยากจะแนะนำว่าวิธีนี้ท่านก็ไปดูงานมาแล้วนะครับ ฝังด้านล่างเพื่อไม่ให้เชื้อลงข้างล่างฝังด้านบนเพื่อไม่ให้เชื้อขึ้นด้านบนฝังซ้ายขวาเพื่อที่จะให้เชื้อไม่ออกข้างแล้วก็เพื่อที่จะให้เนื้อเยื่อโซนที่ดีนั้นได้รับสารเข้าไปเพื่อป้องกัน ส่วนกรณีที่3นะครับเป็นกรณีที่อยู่ด้านล่างคืออาการเน่าคอดิน ซึ่งผมได้ย้ำมาแล้วว่า ถ้าท่านไปพบว่าทุเรียนของท่าน2 เดือนแล้วไม่แตกใบอ่อน นั่นคือ1 2พอแตกใบอ่อนใบเล็กแคะแก่น ใบกระด้างใบเล็กใบบิดม้วนงอแล้วก็ถ่ายใบที่ยอด 3มีอาการใบเหลืองจากใบแก่ภายในทรงพุ่มที่เริ่มมีอาการร่วงเล็กน้อย สรุปได้เลยครับนั่นคืออาการรากเน่าแล้วก็เน่าคอดินท่านจะต้องเปิดดินตรงโคนต้นออกแล้วก็ใช้เมทารักซิลนะครับ1 กิโลต่อน้ำ200 ลิตรหรือถ้าหากว่าแต่เป็นต้นเดียวก็คือ100 กรัม เอามาร่วมกับเทอราคอซูเปอร์เอ็กอีก30 ซีซี ต่อน้ำ20 ลิตรหรือ300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรลาดลงไปตำแหน่งที่โคนต้นที่เราเปิดเอาดินออก หลังจากนั้น เราก็จะ ทำการปล่อยเชื้อไตโคเดอร์มาเอาไตซานเนี่ยนะครับคลุกปุ๋ยหมักและเอาไปกองไว้ที่บริเวณโคนต้น นั่นเป็นวิธีที่ท่านจะต้องปฏิบัติแต่ต้องไม่ลืมว่าการเปิดโคน เอาดินออกเพื่อให้อากาศเข้าไปได้ถ่ายเทและก็เปิดร่องเพื่อเอาน้ำออกถ้าเราปฏิบัติได้เร็วทุเรียนเราจะรอดแน่นอนแต่ถ้าช้าอาจจะไม่รอดเหมือนกันนะครับเพราะว่าอีก2 เดือนจากนี้ไปเนี่ย ฝนจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ต้นตายช้าแต่ถ้าเราควบคุมได้เร็วเขาก็จะฟื้นตัวได้เช่นเดียวกันอันนี้คือปัญหาของทุเรียนทั้งหมดซึ่งอยากจะนำเรียนสรุปให้เห็นเป็นภาพตรงนี้ จากในส่วนของทุเรียนเรามาดูประเด็นของมังคุดกันต่อเลยนะครับมังคุดวันนี้ 50% ของพื้นที่มีสภาพต้นที่สมบูรณ์ใบแก่ เรามีโอกาสที่จะปล่อยให้เขาอยู่ตามปกติต่อไป ผมอธิบายอย่างนี้ว่า ถ้าท่านต้องการที่จะลดความเสี่ยงท่านก็จะต้องดึงใบอ่อนให้ได้ทีนี้มันผ่านมาแล้วครับสิงหา ทำแล้วหรือไม่ได้ทำ พอมาถึงณวันนี้เดือนกันยายน ผมคิดว่าในสภาพต้นที่ท่านจะต้องพิจารณานะครับคือ 1. ต้นที่ไม่ได้ให้ผลผลิตในปีที่ผ่านมา 2. เป็นต้นที่มีความสมบูรณ์พร้อมสับ เราก็คงไม่ปฏิบัติการอะไรนอกจากการเพิ่มปุ๋ยในการใส่ปุ๋ยทุกวันนี้เราก็คงใช้ระบบใส่น้อยแต่บ่อยครั้งในเดือนกันยายน ใส่น้อยแต่บ่อยครั้งนะครับ โคนต้น เราคงปล่อยเช่นนี้ต่อไป แล้วก็ในส่วนของ เดือนตุลาคม ย้ำว่าจะไม่เข้าไปดำเนินการอะไรทั้งสิ้น สำหรับในเดือนหน้าแต่ณเวลานี้ก็ขอให้ใส่ปุ๋ยอย่างเดียว ทีนี้การใส่ปุ๋ยนี่นะครับก็จะเป็นประเด็นว่า ในส่วนของการที่มีใบอยู่ในโคนต้นเป็นจำนวนมากเราก็จะต้องคลาดใบออก เพราะว่าถ้าเราไปหว่านอย่างเดียวมันก็จะลอยตัวอยู่เหนือใบ ดังทำได้นะครับในเดือนกันยายนนี้แต่ถ้าหากว่าเราคาดโคนออกแล้วเอาไปกองไว้ ต้องเตรียมกองเอาไว้นะครับอย่าไปทำลายเพราะในเดือนตุลาคมเราจะตีกลับเข้ามาคุมโคนใหม่ ที่เราต้องคลาดออกก็เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นให้รากเขาได้รับและก็ปุ๋ยที่เราหว่านก็หว่านน้อยแต่บ่อยครั้ง นั่นเป็นประเด็นที่เป็นมังคุดที่ต้นที่สมบูรณ์ต้นปีที่ผ่านมาไม่ได้ให้ผลผลิต วันนี้เรามีปุ๋ย ซูเปอร์โนวาและก็นาโนโกถามว่าสูตรอะไรก็จะเป็นสูตรเสมอนั่นเองครับจะเป็น16 16 16ประการต่อมาสำหรับมังคุดอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ กรณีที่เรา ดึงใบอ่อน ปรากฏว่าดึงแล้วไม่ออกครับ ความหมายก็คือในเดือนสิงหาคมเนี่ยเราพยายามที่จะดึงใบอ่อนแล้ว2 ครั้งตามทุกขั้นตอนไทโอยูเรียมีน้ำตาลทางด่วนมีฮิวมิกมีอะไรก็ตาม หว่านยูเรียแล้วแต่งกิ่งและอะไรไม่ออกถ้าไม่ออก ก็ต้องขอให้พักต่อไป ความหมายคือต้องเข้าใจมูลเหตุว่าสาเหตุที่เขาไม่ออก อาจจะเกิดจาก 1 อายุใบ คือเขาแตกใบอ่อนเมื่อเดือนมิถุนา 2. ความสมบูรณ์เขายังไม่เตรียมตัวเขายังตั้งตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้น อายุใบไม่ได้ความสมบูรณ์ไม่ได้ เขาก็จะไม่แตกใบอ่อน และถ้าไม่แตกเขาจะแตกไหมในเดือนกันยายนหรือเดือนตุลาคมตอบได้เลยครับว่ามีโอกาสแน่นอน เพราะฉะนั้น อยากจะฝากไว้ว่าถ้าในกรณีที่มันมีเหตุพลิกผันขึ้นมา ในเดือนตุลาคมตรงนั้นเราก็จะมีวิธีแก้ไข วันนี้ขอให้ท่าน มองประเด็นตรงที่ว่า ถ้าเราดึงไม่ออกในเดือนสิงหาเดือนกันยายนนี้เราก็จะพักเท่าไหร่พักประมาณ20วันนะครับ พักไว้ประมาณ20วัน เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่า เมื่อครบ20วัน เราควรจะดำเนินการอะไรกับมังคุดของเราในแปลงนี้ที่เราดึงใบแล้วไม่ออก มีอยู่2แนวทาง แนวทางที่1ก็คือ เราจะไม่ทำอะไรต่อไปอีกเลย ในเดือน ตุลาคม กับแนวทางที่2เรารอครับรอให้เขาแตกใบอ่อน เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะรอให้เขาแตกใบอ่อนนั้นมันมีความเสี่ยงสูง ดังนั้นผมให้มุมมองตรงนี้เลยครับว่าถ้าเป็นมังคุดที่ต้นไม่สมบูรณ์เราตัดสินใจดึงใบดีกว่าครับสูตรของการดึงใบก็คือการใช้ยูเรียสาหร่ายสารสกัดสาหร่ายจะเป็นสาหร่ายเกอร์มานาโนสาหร่ายอัญชนินสาหร่ายไฮโซ30สังกะสีนะครับสังกะสีจะเป็นสังกะสีต่างๆแล้วก็มีปุ๋ยยูเรียชนิดพ่นเป็นตัวนำ4600ไปดึงใบเอา ถ้าต้นที่สมบูรณ์ไม่พอ แต่ถ้าต้นสมบูรณ์พอเราอาจจะรอดูอาการต่อไปก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่เหมาะสม กับการประกอบการตัดสินใจของพี่น้องเกษตรกร เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เราลงทุนหนักแล้วเราไม่ได้ผลผลิตมันก็ไม่ไหว แต่การที่เราจะไม่ลงทุนในต้นที่ทรุดโทรม นั้นไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง ผมอยากจะสรุปตรงนี้อีกครั้งว่าถ้ามังคุดของท่านสมบูรณ์ดีเรารอได้ครับแต่ถ้าเป็นมังคุดที่ต้นสมบูรณ์ไม่ดีพอลักษณะใบก็ยังไม่หนาแน่นใบก็ยังไม่สดใสใบก็ยังไม่เขียวเข้มดำ อย่างนี้เราลงทุนดีกว่า เพราะเราลงทุนไปเพื่อความสมบูรณ์ อย่างน้อย ในปีการผลิตนี้เขาก็ยังให้ผลผลิตกับเราได้ ถึงไม่มากก็น้อย แต่ถ้าไม่ได้เราก็ยังเก็บความสมบูรณ์ไว้ในปีการผลิตหน้าอันนี้คือกลุ่มที่2นะครับที่ดึงแล้วไม่ออก มาดูต่อมานะครับในกลุ่มที่3ก็คือดึงใบแล้วปรากฏว่า ออกบ้างเล็กน้อย ประเด็นตรงนี้ถามว่าสาเหตุจริงๆเนี่ยเกิดที่ปัจจัยการผลิตหรือไม่ ก็มีส่วน ตรงไหนครับมีส่วนสำคัญที่3ประการที่ผมได้อธิบายไว้คือ1ผลของการใช้ปัจจัยเนี่ยมันมีอำนาจอยู่ประมาณ 30-40% 2อายุของใบอีก 30-40% 3สภาพอากาศครับ จริงๆแล้วเนี่ยปีนี้ถ้าจะพูดถึงสภาพอากาศเอื้ออำนวย ต่อการแตกใบอ่อนของมังคุดแต่ในทางกลับกันครับกลับพบว่า มังคุดไม่แตกใบอ่อน สาเหตุก็น่าจะมาจากประเด็นตรงที่ว่าเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเขาแตกใบอ่อนมาแล้ว แล้วอายุใบเขาไม่ได้ เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับโดยสถิติของมังคุดในหลายปีที่เราทำงานศึกษามาเนี่ยเราจะพบว่าในเดือนสิงหาคมของทุกปี ในสมัยก่อนเนี่ย จะมีการแตกใบอ่อนเพราะว่าฝนถึงช่วงกรกฎาพอสิงหาฝนตกมังคุดก็แตกใบอ่อนพอแตกใบอ่อนก็จะมีหนอนกินใบมาระบาด แต่ในกลับกันปีนี้กลับพบว่าไม่มีแตกใบอ่อนเลยหรือจะมีก็น้อยมาก นั่นเป็นประเด็นที่เรากำลังมองว่าสถานะความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศยังมีผลสำคัญแล้วก็จะต้องไปตรงประเด็นกับอายุของใบสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดก็คือเดือนพฤศจิกายน เดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเดือนแห่งการแตกใบอ่อนอยู่แล้วถ้าแปลงใดก็ตามที่ถ่วงใบไว้ได้จนกระทั่งผ่านตุลาแล้วมาเจอฝนที่ต้นพฤศจิกาเป็นปัญหาทันทีเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นจึงฝากไว้เลยว่า ถ้าท่านเป็นผู้ที่ทำมังคุดแล้วไปเจอว่าในเดือนตุลาปลายหรือเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกา ถ้าหากว่ามังคุดของเราแตกใบอ่อน เราต้องให้น้ำหนักความสำคัญเลยนะครับว่าเราจะไม่เพิ่มปริมาณใบ แต่เราจะเพิ่มความสมบูรณ์ความแข็งแรงเราจะเร่งให้ใบแก่ให้เร็วที่สุดอันนี้คือสูตรสำเร็จตรงนี้ จะไม่มีการใช้ปัจจัยอย่างยูเรียสาหร่ายสังกะสีหรือสารอะไรที่จะไปกระตุ้นเพื่อเพิ่มปริมาณใบ ในทางกลับกันเราจะต้องปรับมาเป็นเร่งให้ใบแก่ให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเร่งใบแก่ก็จะเข้ามามีบทบาทสูงในการที่จะมาแก้ปัญหาเพราะเรามีข้อมูลตรงประเด็นที่ว่าถ้ามังคุดแตกใบอ่อนน้อยใบอ่อนมีอายุ60วัน ไปเจอสภาวะลมหนาว อากาศช่วยเขาออกดอกได้เป็นออกดอกจากใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่มนั่นเอง เหลือบดูเวลานะครับก็คาดว่าถ้าเราจะนำเสนอพืชเศรษฐกิจต่อไปนั้นก็คงอาจจะ ไม่สามารถที่จะต่อเนื่องได้นะครับผมขอเวลาประชาสัมพันธ์ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งกับงานวันแฟนคลับชัยพฤกษ์เขาไร่ยาและขลุงเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมานะครับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเนี่ย ยังไม่ได้มาร่วมงานและยังไม่ได้รับรายการพิเศษดังนั้นบริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทเอราวัณและก็บริษัทเทคโนคอปจึงได้ร่วมกับชัยพฤกษ์เขาไร่ยาและก็ชัยพฤกษ์ขลุง จัดงานวันแฟนคลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้ท่านได้รับโอกาสในการรับปัจจัยการผลิตได้รับสินค้าดีรายการพิเศษรวมถึงลุ้นรางวัลใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่ใหญ่เหมือนกับงานมหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นวันที่8ตุลาคมตั้งแต่ 7 โมงเช้าเป็นต้นไปเราพบกันอีกครั้งหนึ่งที่ชัยพฤกษ์เขาไร่ยางานนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่พร้อมสับครับสินค้าดีมีคุณภาพรายการพิเศษรางวัลใหญ่นั่นคือส่วนที่1ส่วนที่2ครับเปิดเวทีเสวนาสัมมนาตอบซักถามข้อสงสัยปัญหาบรรยายสาระความรู้ทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นภาระความรู้และเป็นเหตุการณ์ปัจจุบัน และก็ส่วนที่3ก็คืออาหารเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน สำหรับช่วงนี้เราคงต้องพักกันสักครู่ครับไปฟังสาระข่าวสารจากสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสีสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกันในช่วงที่2ของรายการสักครู่เดียวครับ
ถึงมันจะยาก ผิดช่างมันเมื่อไร เปิดฟังรายการอาจารย์ดนัยเป็นเพื่อนคู่ใจในยามมีปัญหา มีปัญหา